สวัสดีจ้า สวัสดีช่วงค่ำจากเยอรมันเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาทุ่ม 35 ค่ะ มาเบิ่งกันค่ะว่ามื้อแลงนี่สิได้หยังกินค่ะ ครัวอิสานไทยในเยอรมันเนาะค่ะ ครัวอิสานไทยในเยอรมันขาดบ่ได้ค่ะ นี่ค่ะ ต้องเฮ็ดกินซุแลงค่ะ ผัดกะหล่ำขาวใส่ปลาเค็มเนาะค่ะเนาะ ปลาเค็มเหลือกินมื้อวานนี่เนาะค่ะนี่ เหลือกินมื้อวานครึ่งหนึ่งนี่ มาฉีกๆ เนื้อใส่ แล้วก็สิผัดใส่ปลา เอ้ย สิผัดใส่ผักกาดขาวนี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ปรุงเครื่องเฮาเตรียมไว้แล้วเนาะค่ะ เครื่องปรุงค่ะ กระทะก็คงน้ำมันก็คงสิฮ้อนแล้วล่ะเนาะค่ะเนาะ ใส่พริกลงไปเลยค่ะ ปลาเค็มค่ะ กะหล่ำล้างทำความสะอาดแล้วค่ะ โอ้ย ขอโทษขออภัยค่ะพี่น้อง เสียงอันเครื่องดูดกลิ่นดังจักหน่อยเลยเด้อค่ะ ปรุงเครื่องกันเลยค่ะ ชูรสค่ะ ถ้าคนผักก็สะบัดพริกค่ะพี่น้อง <laughs> รสดีค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ กะเอาค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสหอยนางรม สูตรนี้สิใส่น้ำปลาจักหน่อยนำเด้อค่ะ ลางสูตรเขาก็สิบ่ใส่ค่ะ แต่ว่าสูตรนี้ใส่แบบนี้มันแซ่บค่ะ คนเลยค่ะ เฮ็ดเป็นก้านเป็นก้านจั่งซี้เลยนะคะ เวลามันยุบมันก็น้อยลงไปอีกค่ะ ดัดแปลงเฮ็ดกินเอาค่ะ อยู่ต่างประเทศมันจั่งบ่เบื่อกับข้าวค่ะ ผัดแหน่ ต้มแหน่ แกงแหน่ ตำแหน่ ยำแหน่ มีผักหยังเราก็ดัดแปลงผักใส่เอาเนาะค่ะเนาะ ปลาเค็มสุดยอดเลยค่ะ หอมคือจั่งคะน้าปลาเค็มเลย แต่ค่ะ ชีวิตในต่างแดน มีหยังก็ดัดแปลงกินเอาค่ะ จะบ่เบื่อกับข้าวเนาะค่ะ รอแป๊บนึงค่ะ ให้ผักยุบค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ผักก็ยุบแล้วค่ะ รสชาตินี่บ่ต้องห่วงค่ะ แซ่บแน่นอนค่ะ บู๊ย ย่องเจ้าของคักเนาะ สิแซ่บ สิเค็ม สิจางก็ขึ้นอยู่กับมือเจ้าของนี่แหละค่ะ เอาซิมค่ะ นั่น บอกแล้วพอดีค่ะ พร้อมเสิร์ฟใส่จานเลยค่ะ ตักเสิร์ฟใส่จานเลยค่ะ ตักข้าวสวยมาเลยจ้า นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เป็นไงคะ ตาแซ่บบ่จ้า ตักข้าวเจ้ามากินนำกันเด้อค่ะพี่น้อง